ตอกสั้นปั้นฮือมัดตีเกี่ยว สิวสั้นปั้นฮือสิวไม่บาง เปิ้นสอนฮือคนเฮาประหยัดมีน้อยแต่ใจนักน้ำจะไหลบาตัน มีสลึงพึงบรรจบฮือครบบาทถ้ามี10 บาทหอมฮือปอร้อยปอปาน
ป้าแก้วมาใจกับข้อกะอันที่ก่ำเป็นว่องในมือฮะน่ะหยังอ่ะ
วองไหวเอามาล่อไข่
หล่ออย่างใดป้าแก้ว
แกนได้ลอดวองบ่เอาเตื้อ แกนได้จับเอาแกนกับซ้ำดี
เปิงอะลุงยิงป้าแก้วว่าแต่ลู่นี่
ฮะมันว่าจะได้
ก็ขนาดไข่ต้มแก่นน่ะแกะแล้วน้ำป่าหดเอาเข้าจิมาฮื้อไข่แตกจังแท้แบบป้าแก้ว
ฮะมันว่าเมื่อใด อันนี้มันเล่าขวัญแม่ผัวมันรู้นี่
คนโง่เอาใจไว้ที่ปากคนฉลาดเอาปากไว้ที่ใจ มีเรื่องภายในครอบครัวจะไปฮือมันหัวฮือหูกันภายใน ถ้าอูดีจะเป็นสีแก่ปากถ้าคืนอูมาเพราะกำปากจะวุ่นวาย
โหไผ่บุ๊บหมาน่ะ
กูแหละหมานี่มันปากบดี
โหหมาไปปากได้อย่าได้แม่มันก็เห่าอากะ
มันเห่าในบ้านดีอันนี้ไปเห่าตามกาตามลีฮือแม่กาไข่เขาฟังกีดด้วยกันตึงวันอันนี้มาเป็นงูเห่างูจองกูเบื่อกูเบื่อ
เสียมบาคมใส่ดำหนักๆความหูบานักขอหูมันศึกษา เปื้อนกินบาเดียวหาบาได้แต่ว่าเปื้อนตายอยู่ในมันตึงมา เท่าแก่แล้วก็จะไปมาแซมจะเอาเข้าไฟแนนซ์เหมือนกับยาจันตา
ตาบ้าพะเยกิน คบกับบาล้างกากพริกติดบ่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  โอ้มันตึงบ่โป้ดีเท่าขี้จี้เนี่ย
มีไผ่อยู่บนบ้านพ่องก่อครับ
อยู่เจ้ามีธุระหยัง
เอออันนี้บ้านป้าแก้วแม่นก่อครับ
แม่นแล้วเหรอบ้านแม่แก้วอย่างนี้หยัง
เออผมว่าก็มาจวนแม่แก้วเนี่ยเข้าสมาชิกศพอีนะ
บ่เข้ามามีชะตาง
บ่เป็นอย่างแม่แก้วแม่แก้วบ่มีสตางค์นะแม่แก้วเอาสำเนาทะเบียนบ้านกับบัตรประชาชนเนี่ยฮื้อผม ถ้าเปิ้นมาเก็บสตางค์นะผมจะออกฮื้อแม่แก้วหมด แล้วถ้าแม่แก้วเสี่ยงบุญไปตายไปเหตุก็ดี ผมได้เงินมา50,000ผมจะช่วยซบแม่แก้ว10,000โดยแม่แก้วไม่ต้องเสียอย่างสักบาท
ขอ15,000ได้ก่อ
เอาอะกับแม่เฮาบ่ได้ออกเงินสักบาทสมัยบัดเดียวอะเปิ้นตึงเอาคนเฒ่าเข้าไฟแนนซ์กันหมดอะ
ไฟแนนซ์ไฟเนินอย่างใดกูบ่เข้าใจทำไมกูบ่มี
โอ้ยก็เอาคนเฒ่าเข้าสมาชิกศพนะกับแม่อีแม่ตายเมื่อใดเปิ้นตึงเอาเงินมาฮื้อ
เออสมัยแต่ก่อนเพื่อนกินหาได้เพื่อนตายหายากมาสมัยนี้ เพื่อนกินหาบ่ได้เพื่อนตายหาง่ายเนาะ